อันนี้คือประตูทางเข้านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ก็อยู่ที่ souk madinat Jumeirah นะคะ ฝั่งนี้ก็มีเป็นพวกร้านอาหารนะคะ เขาก็จะมีคลอง ไว้ให้นั่งเรือเล่นๆนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นคลองเหมือนกัน อันนี้คือภายข้างในนะคะ ข้างในก็จะมีของขาย เป็นของพื้นเมืองนะคะ การตกแต่งของเขาก็จะเป็นแนวแบบ อาหรับอาหรับนะคะ ข้างในก็จะมีพวกร้านอาหารนะคะ ถามว่าหลงไหมหลงค่ะ เดินแบบงงๆนะคะ เดินอ้อมไปเรื่อยๆ ข้างในมีติดแอร์นะคะ อากาศไม่ร้อน ก็เดินได้เรื่อยๆค่ะ หลงได้เรื่อยๆ ตรงนี้นะคะ มองไปก็จะเป็นเบิร์จอัลอาหรับนะคะ จุดชมวิว ก็จะมีคลอง ส่งน้ำนะคะ เขาเอาไว้ล่องเรือด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ การล่องเรือก็ยังไม่เปิดให้บริการนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของโควิด วันนี้วันศุกร์แต่คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ อากาศช่วงนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ เดือน ตอนนี้ประมาณบ่าย 4 โมงแล้ว เดือนกันยายนนะคะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้ว อากาศเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็มาเดินได้ เดี๋ยวพี่ขอไปนั่งดื่มอะไรเย็นๆสักครู่นะคะ เดี๋ยวค่ำๆพาไปเดินเที่ยวต่อนะคะ ประตูทอง ตอนนี้พี่ก็อยู่ที่เบลเยียมคาเฟ่นะคะ ก็สั่ง ปีกไก่ทอด จริงๆไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ แต่ก็ สั่งนิดนึง chicken wing นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วนะคะ แดดร่มลมตก เดี๋ยวพี่จะพาเดินเที่ยวอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ตอนค่ำๆอากาศกำลังดีนะคะ พอตอนค่ำนะคะ ร้านอาหารต่างๆก็เริ่มเปิดกันเต็มตัวแล้วนะคะ อากาศดีๆ ร้านอาหารก็เปิดเต็มที่นะคะ โซนนี้ก็เป็นร้านอาหารหมดเลยนะคะ ติดลำคลอง ติดคลอง วิวสวยๆ ตอนเย็นๆนะคะ ก็น่ามาเดินเล่นอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้ว เอา ทางตัน เมื่อกี้เราเดินไปเจอทางตันนะคะ เดี๋ยวเราลองหาทางใหม่ หาทางออกนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลัง เดี๋ยวเราจะเดินหาทางออกกันนะคะ เจอทางออกแล้วนะคะ สำหรับคนที่จะมาเที่ยวที่ souk Madinat Jumeirah นี่นะคะ ไม่ต้องเสียค่า เข้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ เหมือนมาเดินตลาด แต่ถ้าจะล่องเรือก็ต้องเสียค่าล่องเรือ ค่าอาหารก็ ต้องเสียนะคะ ถ้าจะกินอาหาร แต่ถ้ามาเดินเที่ยวเฉยๆอย่างเงี้ย มาเดินถ่ายรูปก็ไม่ต้องเสียค่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ อันนี้คือบริเวณด้านหน้านะคะ ประตู main entrance นะคะ souk Madinat Jumeirah แท็กซี่ก็จะมาจอดตรงนี้ เจอกันคราวหน้านะคะ จะพาไปเที่ยวไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ